สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด อุ๊บวิริยะเผยมีอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยพ่อแม่น้องชมพู่แล้ว ซึ่งล่าสุดอุ๊บวิริยะนักปั้นมือทองที่เคยช่วยเหลือปลุกปั้นนายไชย์พล วิภาหรือลุงพลในการเดินแบบเล่นมิวสิกวิดีโอก่อนจะมีเรื่องขัดแย้งกันได้โพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กส่วนตัวโดยระบุข้อความว่ามีอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยพ่อแม่น้องชมพู่แล้วครับมวยถูกคู่มันแน่งานนี้รอประกาศเป็นทางการซึ่งหลังจากเจ้าตัวได้โพสต์ไปก็มีบรรดาแฟนคลับเขามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากส่วนใหญ่ต่างคาดการไปว่าจะเป็นทนายความชื่อดังหลายรายซึ่งก่อนหน้านี้อุ๊บวิริยะได้โพสต์ภาพคู่กับนายอนามัยวงศ์ศรีชาและนางสาวิตรีวงศ์ศรีชาพ่อและแม่ของน้องชมพู่พร้อมระบุข้อความว่ายังเป็นกำลังใจให้ตลอดไปครับไม่ว่าจะเป็นเมื่อวานหรือวันนี้และวันข้างหน้าพร้อมติดแฮชแท็กพี่อุ๊บวิริยะขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ